Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tips and Tricks for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีแสดงสถานะนาฬิกาอนาล็อกแนวคลาสสิกบนหน้าจอมือถือนั่นเองนะยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ฮะ โอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมขออนุญาตเอาส่วนนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าผมจะนำนาฬิกามาวางไว้บริเวณนี้นั่นเองนะครับวิธีการเอาออกก็แตะแช่ไปที่บริเวณนี้นะครับชนิดแตะแช่ไปเลยปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับลบออกจากหน้าหลักตรงนี้เลยปุ๊บ หลังจากนั้นนะฮะมาแตะที่ Play Store ปุ๊บ แตะที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า clock นะครับผมนะฮะซึ่งแปลว่านาฬิกานั่นเองนะครับ CLOCK นะครับหลังจากนั้นก็กดค้นหาครับปุ๊บ แอปที่เราต้องการใช้งานก็คือนี่ฮะ clock นะครับแตะเข้าไปปุ๊บ ติดตั้งครับผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับกดปุ่ม Home นะครับออกมาเลยนะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วแตะบริเวณที่ว่างๆนะครับแตะค้างไว้เลยปุ๊บ โอเคพอแตะค้างเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ให้เลือกให้มาเลือกตรง widget ครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นเลื่อนหาแอปที่เราทำการดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ตรงนี้นะครับ Analog Clock แตะเข้าไปครับแตะค้างนะคุณผู้ชมแตะค้างปุ๊บนี่ครับ เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะที่ว่างๆปล่อยเลยปุ๊บนี่ครับมันจะเป็นรูปนาฬิกาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมแตะตรงปุ่มเนี่ยผมจะมีสี่มุมด้วยกันนะครับเพื่อขยับขยายนั่นเองเนี่ย ให้มันพอดีกับหน้าจอครับผม โอเคนะครับด้านล่างปุ๊บก็ได้แล้วนะครับคราวนี้ก็แตะทิ้งไปตรงไหนก็ได้ให้มันขอบสีเขียวตรงนี้หายไปครับปุ๊บ โอเคฮะก็เสร็จเรียบร้อยครับได้แล้วโอเคต่อไปนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนสไตล์นะครับวิธีการเปลี่ยนก็ให้คุณผู้ชมนะครับแตะไปที่ในส่วนของหน้าจอหน้าปัดนาฬิกาหนึ่งครั้งนะครับแตะไปเลยหนึ่งครั้งปุ๊บ นี่ครับมันจะเข้าสู่โหมดการตั้งค่านะครับ นะครับวิธีการเลือกสไตล์นะครับก็แตะที่ select style เลยปุ๊บ ก็จะมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เพียบเลยครับนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ modern นะครับ grey นะครับผมโอเค pink เลือกได้เลยนะครับผมขอเลือกเป็น black เหมือนเดิม พอเลือกเสร็จก็ back ออกครับปุ๊บ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือวิธีแสดงสถานะนาฬิกาอนาล็อกแนวคลาสสิกบนหน้าจอมือถือนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ